ผมเลือกปลูกผลไม้ที่ คนอื่นไม่ปลูก ผมสามารถกำหนดราคาเองได้ และนำเทคโนโลยีด้านพลังงานมาลดต้นทุนการผลิต จนมีรายได้ทุกวัน อย่างเช่นโดมมะเดื่อนี้ครับ เป็นโดมมะเดื่อ ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน จุดเด่นนะครับของที่นี่เราก็คือผักผลไม้ที่นี่จะเป็นผักผลไม้ที่เป็นอินทรีย์ เพื่อคนรักสุขภาพ ช่วงแรกในการดูแล ในฟาร์มแห่งนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เราเจอในเรื่องของดินเนี่ยจะเป็นดินทราย ผมจึงใช้การแก้ปัญหาโดยการปรุงดิน แล้วอีกอย่างภูมิทัศน์โดยรอบของที่นี่นะครับจะเป็นป่ายูคานะครับป่ายาง ซึ่งเป็นพืชที่ หาน้ำเก่ง เมื่อเรามีการขุดบ่อน้ำมันก็ทำให้พืชเหล่านี้ดึงดูดเอาไปใช้ทั้งหมด นะครับมันไม่เพียงพอต่อการใช้ในในฟาร์มของเรา เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบ submerse ที่สูบบาดาลลึกเอาขึ้นมาเพื่อสต็อก นะครับในร่องน้ำของเราก่อน พอเราสต็อกน้ำเสร็จนะครับ เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการที่จะสูบเพื่อเอาเข้าแท้งทั้งหมด โดยการซื้อถังพันลิตรนะครับมาวางไว้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ นะครับแล้วเราค่อยๆเปิดเอา อีกระบบหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยสูบเป็นระบบน้ำหยดเลี้ยงทั้งฟาร์มทั้งหมดเลย เราทำเกษตรเราก็ต้องทำจริงจัง จากที่เคยทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นเจ้าของกิจการ ผมมองว่าการเกษตรเป็นอะไรที่ทำแล้วง่าย นะครับ เพียงแค่หว่านเมล็ดลงไปต้นไม้ก็โตให้ผลผลิตนะครับ แต่พอเรามาทำเกษตรแล้วเนี่ยเราความรู้สึกเราว่าเกษตรที่ทำยาก ผมมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับในการในเรื่องของการทำเทคโนโลยีเรามีองค์ความรู้อยู่บางส่วน เราก็มาปรับปรุงมาปรับใช้ในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์ นะครับ แล้วที่ฟาร์มเนี้ยก็เหมือนเหมือนเหมือนแปลงทดลอง เราทำเกษตรไม่ต้องจ้างคนเยอะเราจ้างคนแค่คนเดียว แล้วเราเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามา ช่วยในการบริหารจัดการคำว่าระบบ smart farm ก็นำมาใช้ เปิดปิดผ่านมือถือ เปิดปิดระบบน้ำพวกนี้นะครับ เราก็นำมาใช้ มันทำให้เราง่ายครับ ง่ายต่อการทำงาน
ดร.บ๊วยทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์มากว่า สาม ปี จึงจะสำเร็จแบบที่เห็นในวันนี้ค่ะ สอง ปีก่อนหน้านี้ต้องเผชิญกับปัญหารอบด้าน เงินจึงกลายเป็นตัวช่วยสำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ยิ่งปัญหามากขึ้นเท่าไหร่ก็ต้องใช้เงินมากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะเรื่องการให้น้ำกับไม้ผลทุกต้นในฟาร์ม ต่อมาเขามั่นใจว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้จะช่วยประหยัดเงินได้ จึงนำโซลาร์เซลล์เข้ามาลดต้นทุนในการดูแลฟาร์มทั้งหมด จนปีนี้มีกิ่งพันธุ์และผลไม้อินทรีย์จำหน่ายทุกๆวัน นอกจากนี้ยังนำไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์มาซีลถุงดินที่ปรุงเองเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้อีกทางด้วยค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดแปดไร่นะครับผมก็จะมี ปลูกฝรั่งนะครับปลูกมันเบอรี่ปลูกมะเดื่อฝรั่งปลูกมะเขือเทศปลูกละมุดเพื่อที่เนี้ยเราเน้นปลูกหนึ่งปีแล้วได้ผลสามารถที่จะ แปรรูปได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ มะเดื่อฝรั่งเราก็ปลูกตอนนี้เรากำลังขยายพันธุ์อยู่สายพันธุ์ที่เรากำลังปลูกเนี่ยรสชาติมันดีที่สุด นะครับสำหรับคนในท้องถิ่นประโยชน์ของมะเดื่อฝรั่งก็คือใยอาหารค่อนข้างเยอะทานแล้วก็อิ่มอิ่มนาน กิโลกรัมประมาณสองร้อยบาทแต่ที่กรุงเทพขายโลสี่ร้อยในโดมนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับผลจะมีสีแดงรสชาติจะหวานกรอบอ่าแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสวีทบอยสีเหลืองนะครับตอนนี้ผลผลิตกำลังออก เกษตรกรจะต้องสร้างตัวตนให้กับตัวเองก่อนหนึ่งคือต้องมีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคถ้าเราบอกว่าเป็นอินทรีย์ก็คืออินทรีย์เมื่อเราสร้างความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคแล้วเราก็ใช้สื่อครับเมื่อเรามีตรงนี้แล้วเนี่ยเราปลูกอะไรก็ขายได้ครับทุกวันนี้ผมมีรายได้ทุกวัน พลังงานเนี่ยนะครับ มันจะสามารถ ลดต้นทุนให้กับ เกษตรกรได้ ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันให้ให้นำพลังงานที่มีอยู่ธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุด เราจะไปรอน้ำมันก็ไม่ไหว ที่เป็นฟอสซิลนะครับเป็นน้ำมันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันมันถูกกำหนดโดยต่างประเทศเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าคนรุ่นใหม่นะครับเห็นหันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมที่อยู่ใกล้ตัวนะครับเอามาใช้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยผมว่ามันจะเป็นเป็นประโยชน์แล้วก็ ช่วยในการลดต้นทุนค่อนข้างได้สูง
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด